ในประวัติศาสตร์จีนอันกว้างใหญ่ มีเรื่องรักหนึ่งที่สืบต่อมานับพันปี เป็นเรื่องของความอ่อนโยนที่เกิดขึ้นกลางโลกแห่งอำนาจและพิธีการอันเคร่งครัด เรื่องราวของฮั่นอ้ายตี้และชายหนุ่มรูปงาม นามว่าต่งเสียน ผู้ที่ประวัติศาสตร์จดจำผ่านสำนวนต้วนซิ่วหรือรักตัดแขนเสื้อ ตำนานเล่าว่า ระหว่างพักผ่อนในห้องตำหนักใน ต่งเสียนพลอยหลับพิงแขนเสื้อของฮ่องเต้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องลุก ฮั่นอ้ายตี้กลับไม่อยากปลุกคนรัก พระองค์จึงค่อยๆตัดแขนเสื้อของตนออก เพื่อให้ต่งเสียนนอนต่ออย่างสงบ การกระทำเล็กๆนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ลึกซึ้งเหนือคำพูด ในยุคราชวงศ์ฮั่น ความสัมพันธ์ระหว่างชายกับชายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ชนชั้นสูงมีทั้งมเหสี นางสนม และชายคนโปรดอยู่เคียงข้าง ความรักถูกมองเป็นเรื่องของสุนทรียะและความผูกพัน มากกว่าจะถูกจำกัดด้วยกรอบเพศแบบสมัยใหม่ แต่เมื่อฮั่นอ้ายตี้สวรรคต อำนาจในวังสั่นคลอน และต่งเสียนก็สูญเสียผู้ปกป้องสูงสุดของเขา เรื่องรักที่เคยงดงามจึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่หล่อเลี้ยงความทรงจำของผู้คน เรื่องต้วนซิ่ว เตือนเราว่าความรักในทุกยุคสมัยซับซ้อน อ่อนโยน และทรงพลัง และบางครั้งเพียงการตัดแขนเสื้อหนึ่งครั้ง ก็เพียงพอจะทำให้เรื่องรักหนึ่งเรื่องคงอยู่เหนือกาลเวลา